ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางมาดูดวงความรักค่ะ ประจำวันเกิดนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของวันอาทิตย์ค่ะ พอดีว่าได้ไพ่มาใหม่จะเป็นไพ่พระพิฆเนศค่ะ มันเป็นฉบับการ์ตูนเลย คือแบบน่ารักมาก ก็เลยอยากจะลองมาใช้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อ่ะ เดี๋ยวกวางจะแบ่งออกเป็น2สถานะ ปกติดวงความรักรายธาตุกวางจะทำไปแล้วแบบละเอียดนะคะ ก็จะมีสถานะโสด สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ แต่อันเนี้ยกวางจะรวมไว้คนที่คนโสด คนคุย สถานะไม่ชัดเจนก็จะอยู่แบบนี้เลย อันเดียวเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นคนมีคู่ค่ะ อ่ะ เรามาดูกัน เดี๋ยวจะเปิดไพ่ไว้ให้หมดก่อนเลยนะคะ อ่ะ คนโสด คนมีคู่ คนที่แบบ คนที่ ยังไม่มีใครนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ต่อมาคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนนะ คนมีคู่ อยากจะออกมาเนาะ เนี่ยคือไพ่กำลังพอดีมือของกวางมากๆเลย คือแบบเล็กอ่ะ อันนี้มันทำมาแค่1,000ชุดอะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจลองไปหาดูนะ อ่ะ มาดีกว่า เรื่องของคนโสดนะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ดูเหมือนว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่โดนเอารัดเอาเปรียบค่ะ มันมีไพ่6เหรียญขึ้นมาเนอะ มันมีไพ่ Temperance มันมีไพ่7ถ้วยขึ้นมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราอยู่ใน เป็นในรูปแบบของ choice ก็ได้ เขาเลือกเรา ไม่ใช่เราเลือกเขา เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาค่ะ เขาอาจจะมีคนอื่นมากมายก่ายกองเยอะแยะนะ แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นพอดี stand by ให้เขาเพื่อที่เขาจะเลือกเรา มันเป็นอารมณ์นี้เลยนะ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ เจ็บ เมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้มาหา เมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้ โทรมา ไม่ได้ติดต่อมา มันเกิดอาการแบบนี้ค่ะ ภาวะแบบนี้คือนอนไม่หลับนะ กินนอนไม่หลับเลย ว่ามันเกิดความหวาดระแวงอยู่ในตัว อยู่ในคิดว่า เฮ้ย อยู่ไหนนะ เขาอยู่ที่ไหนนะ อยู่กับใครนะ แล้วยิ่งคนที่เขามีประวัติที่แบบประวัติเจ้าชู้ หรือว่า ประวัติที่ไม่ดีมาก่อนอะ เราก็ยิ่งคิดมากเลยค่ะ นอนคิดมาก นอนไม่หลับนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มันมีไพ่ที่1ไม้เข้ามา ในระหว่างคุณกับเขาถามว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีไหม มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ มันขึ้นมาไพ่1ไม้นะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ถามว่า ในสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาหรือคนอื่นเข้ามาหรือคุณเป็นโสดแล้วมีคนเข้ามา สิ่งที่เขาคิดเขาไม่ได้คิดกับเราในหยิบยื่นความรักที่เหมือนหนึ่งถ้วยค่ะมันเป็นแบบ ความรักที่แบบเหมือนจะจริงใจเหมือนพร้อมที่จะนับหนึ่งต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบฉาบฉวยในอันนี้รูปแบบที่กวางมองนะคะแล้วก็กวางรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ มันมีความรู้สึกที่ฉาบฉวยเพราะว่า หนึ่งไม้ในที่นี้นะตรงนี้นะคะมันหมายถึงแบบเป็น sexuality ค่ะเขามองเราแล้วเขามี passion เนอะเขา เวลาพอมาอยู่ด้วยกันมันก็ spark เหมือนโอเคเหมือนเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนมันจะไปในสู่ทิศทางที่ดีอะแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่พออยู่กันไปนานๆความ passion ตรงเนี้ยอารมณ์ตรงเนี้ยมันก็ค่อยๆ drop ลง drop ลง จริงไหมเอ่ยถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะแบบนี้นะลองแบบเม้นมาให้กวางแบบ มาคุยกันเนอะว่าความรักเป็นยังไงบ้างนะคะมันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงอะค่ะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ อ่ะน้องหมามานี่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะหรือมัน ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนโสดก็ได้เนี่ย ถ้านึกถึงคนเก่าอ่ะบางทีคนเก่าก็จะกลับมานะคะระวังนะ อาจจะมีกลับมาแต่เวลาพอกลับมามันเป็นความรู้สึกที่ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเขากลับมาไม่ได้กลับมาจริงจังเลยกลับมาแค่โปรยเสน่ห์แล้วก็ไปเท่านั้นเองมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะคุณอาจจะได้รับการสื่อสารจากเขานะเขาอาจจะติดต่อมาทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าข้อความอะไรก็แล้วแต่นะคะมันอันนี้ก็คือตรงน้ำอันนี้มันก็หมายถึงว่ามันมีการติดต่อกลับมาค่ะ อ่ะนี่ของ คนโสดนะส่วนจะทำยังไงอันนี้อ่ะเดี๋ยวกวางมาเปิดไพ่คำแนะนำให้อ่ะลงก่อนลูก <laughs> เปิดไพ่คำแนะนำให้กับคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทั้ง3ใบแล้วกัน รัก โอ้ยมามิเจ็บลูก อยากจะขึ้นมาบนตักให้ได้เลย อ่ะมาดูกันนะคะว่าคำแนะนำของไพ่จะว่ายังไง เนี่ยคุณปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะ กี้อ่ะลูก ความปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า ไม่อยากจะรับคนใหม่เข้ามาด้วยซ้ำแล้วก็พอไม่รับคนใหม่เข้ามาปิดกั้นทุกอย่างเลยก็ คือรอแต่คนเก่าอ่ะ ฉันโอเคฉันอยู่ตรงนี้ฉันโอเคฉันขอรอแต่คนเก่าเนาะแต่ว่าถ้าคุณได้จบตรงเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณตรงนี้ไปแล้วอ่ะบางทีมันมีอะไรอีกเยอะแยะที่เราแบบยังไม่เคยเห็นยังไม่ศึกษา ลองเปิดใจดูนะคะเปิดใจดูไอสิ่งที่มันเจ็บ คือเจ็บแต่จบอ่ะมันก็โอเคนะคือเราได้เรียนรู้เขาหมดแล้วว่าการที่อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ได้โอเคมันไม่ได้ส่งเสริมกันไปในทางที่ดีอ่ะ เราก็ควรจบเนอะแต่ถ้าเกิดว่ามันส่งเสริมไปในทางที่ดีมันก็ว่าไปอย่างนะคะอันนี้อ่ะ หมดไปแล้วค่ะกับความสัมพันธ์แบบโสดนะคะ อ่ะเรามาต่อกันค่ะ ของคนมีคู่นะว่าคนมีคู่เขาจะเป็นอย่างไรเอ่ย คนมีคู่ดูเหมือนว่า ช่วงนี้นะโอ้โห คือถามว่าดีไหมก็คือดีอ่ะมันมีความรู้สึกที่มันมีความกระชับมิตรกันมันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่อาจจะมีแบบ ขึ้นมาบ้างก็คือความกังวลในชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยความชัดเจนในชีวิตความชัดเจนในชีวิตคู่นั่นแหละค่ะมันอาจจะมีขึ้นมานิดนึงบางทีอาจจะรู้สึกกังวลเพราะว่า เขาเคยมีประวัติมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็ ช่วงนี้อ่ะการคุยกันการพูดจากันมันอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันเนาะมันรู้สึกแบบขัดใจอีกฝ่าย มากๆฝ่ายหนึ่งก็เป็นคนที่พูดจาแบบตรงๆขวานผ่าซากหรือเกินไม่ทำหนอมน้ำใจเขาเลยแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกแบบอ่อนโยนโอนอ่อนเธอจะกินอะไรเธอจะทำอะไรฉันทำให้หมดเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะแต่ถามว่ามันมีอะไรที่ดีไหมมันก็ยังมีความเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยที่มันคอยยึดเหนี่ยวกันไว้อาจจะมี คำว่ามีลูกมีพันธะกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่ว่าสิ่งที่ควรจะต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดและอารมณ์ที่มีต่อกันในช่วงภาวะอย่างนี้เนาะมันควรจะต้องแบบให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำก่อน ขอ3ใบนะคำแนะนำ ช่วงนี้ค่ะให้รู้สึก enjoy กับตัวเองนะคะให้รู้สึกว่า enjoy กับ ชีวิตนะว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงไม่ว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรในชีวิตนะคะก็ต้อง enjoy นะ ให้รู้สึกว่าทุกๆวันทุกๆวินาทีอ่ะของตัวเองที่มีอยู่ตอนนี้มันคือเป็นอะไรที่แบบมีค่ามากๆมันมีค่ามันมีราคานะคะ ดังนั้นถ้าตัวเองไม่รู้จัก enjoy ความสุขตรงนี้มันก็จะเกิดภาวะแบบนี้แหละทำอะไรก็รู้สึกว่าโอ้ย เหนื่อยล้าไปหมดรู้สึกกังวลตัวเองรู้สึกแบบเราหวาดระแวงคนรอบข้างมันเป็นความรู้สึกที่ขมุกขมัว เราควรเปลี่ยนความรู้สึกที่ขมุกขมัวตัวนี้มันเป็นความสุขเนาะ แล้วอีกอย่างอ่ะกวางคิดว่าการส่งต่อความสุขหรือว่าเวลาเรามีความสุขอ่ะคนข้างๆเขาจะรับรู้ด้วยไงแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดของความเครียดหรืออะไรเงี้ย เคยได้ยินไหมว่าแบบความเครียดมันส่งต่อกันได้เนี่ยแหละมันเป็นแบบนี้แหละค่ะลองดูนะอันนี้ของคน มีคู่ค่ะโอเควันนี้จบไปแล้วค่ะกวางฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กวางด้วยนะคะมีใน TikTok แล้วก็มีใน Facebook Fanpage ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ